วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการใช้เครื่องเจียร์สี่นิ้วกัน รุ่นที่เราเอามาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ MAKITA เอ็ม เก้า ห้า หนึ่ง สาม บี นะคะ ตัวนี้มาดูด้านในกันบ้าง ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ ตัวกันสะเก็ดนะคะ ตัวขันใบนะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัว handle นะคะ ใช้ประคองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนั่นเอง ส่วนเครื่องเจียร์ตัวนี้สามารถตัดไม้ตัดเหล็ก ตัดปูน แล้วก็เจียร์ได้นะคะ เจียร์เหล็กได้ขึ้นอยู่กับใบที่เราจะเลือกใช้งานนะคะ มาดูตัวเครื่องกันบ้างตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะคะ ส่วนปุ่ม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ท้ายนะคะ ปิดเปิด ขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่ตัวกันสะเก็ดนี้ก่อนเลย มันจะมีล็อกอยู่ใส่ล็อกไปแล้วก็หมุนนะคะ เสร็จแล้วให้ใช้ไขควงนะคะ สี่แฉกมานำขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จแล้วเรามากดปุ่มด้านบนนี้นะคะ เป็นปุ่มล็อกการหมุนตามนะคะ เพื่อมาขันตัวประกับนี้ออกเพื่อที่เราจะใส่ใบกัน วันนี้เราจะมาเป็นใส่ใบเจียให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเอาออกมาหนึ่ง แล้วก็ใส่ใบเจียไป เสร็จแล้วนำประกับใส่หมุนไปอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมกดด้านบนนะคะ แล้วก็เอาประแจมาขันให้แน่นอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้ก็มาใส่ประคองนะคะ เป็น handle แล้วแต่ว่าเราจะถนัดซ้ายหรือขวา ใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบงานเครื่องเจียร์รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะคะ ที่โฮมโปร ไทยวัสดุ และเมกะโฮมทุกสาขาเลยค่ะ